ไปต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ กับจังหวัดกำแพงเพชรเองเขามีการส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ หลังที่ เจ็ด แล้วครับ กับโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติเทิดไทยองค์ราชันครับ ทางด้านของนายกองเอกชัยพฤกษ์ครับเชียนทานรักปลัดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เป็นประธานส่งมอบบ้านผู้ยากไร้หลังที่ เจ็ด โครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติเทิดไทยองค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ได้มอบให้กับนายจรัญสารนอกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ ห้า ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมือง หลังผ่านการทำประชาคมหมู่บ้านรับรองว่าเป็นผู้ประสบความทุกข์ยาก และก็ด้อยโอกาสในสังคม มีฐานะยากจนเพื่อให้มีบ้านที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรงเป็นของตนเอง โดยเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรครับ เขาก็มีการสนับสนุนงบประมาณสร้างบ้านให้กับครอบครัวของนายจรัญสารนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ